สวัสดีครับมาพบกับผม GameArai มากับยากุซ่าครับ Grakk แพ้ไป2เกมแล้ว Grakk อะ แต่โหดทุกเกมเลยนะเล่นดีนะ แต่แพ้ ไม่มี damage เนี่ยตัวทำ damage ไม่ได้หยิบ Grakk มาหยิบไวโอมาอย่างเงี้ยมันไม่ combo อะ โถไวโอมันสายโป๊กอะ มันไม่ได้มัน ใช้ประโยชน์เยอะไม่ได้อะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่GameAraiครับเกือบนะเกือบลืมอัด คลิป
โจมตี Dark Slayer
ไม่ได้มาดึงไม่โดนบับ ตีหนึ่งที ผมต้องมาดูแดงให้นะ ผมฟาร์มฟ้าแล้วมาแดงเรา ลักแดงก่อน
First blood.
ตายครู่
An ally has been defeated.
ดึงช็อตแรกก็โดนเลยว่ะ2 ดอกนะ ช็อตแรกดึงในพุ่มไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กะดึงบัฟ เอามัน เสียฟิก เผื่อเยอะไปหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โหไม่ถึง 100% แล้วนะ
An ally has been defeated.
ดึงพลาดไปหนึ่งเอ้า
ขอโทษด้วย
แวนไม่มารอแล้วโห เนี่ยรอเลยเนี่ย <laughs>
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แรงเกินคิฟี่ ไปไหนวะแวนโหดูดขนาดนี้ละ
Double kill.
โจมตี
ตีอะไร2 นาทีเอา buff สิเนี่ยเอา dark สิ
เอาไปเศร้า
เออ แต่มาหลอดผมไม่ไหววะ มาหลอดตายซองแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปล่อยตีไปเถอะ2 นาทีเอง
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดด creep เฉย เสียดาย creep ห่วง creep ได้ไหมได้ไหม
An ally has been defeated. Defeated. You have been defeated.
อะไรวะมันเลือดเต็มเลยนะ
กำลังไป
เซ็งว่ะ
ตีป้อมศัตรู
ตายเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
4 นาทีแล้ว <coughs> 4 นาทีแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่ไงดูดมาแล้วหนึ่ง โอ้ยต้องการติดสีแล้วมั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ขัดให้
นี่คืออาณาเขตของ
อุ้ยคอมโบสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่กลางเฮ้ยปลา เหี้ยเคป่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีศัตรูเลน
โอ้โหเย็นหลุดเอา
Your tower has
มังกรหายไปแล้ว
ป่าไม่ห่วงป้อมเลยว่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has
โอ้แต่ที่จะกันป้อมก่อนนะเกมเขาชนะกันที่ป้อม
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
Enemy has been defeated. Double kill.
ล้างแล้วครับล้างแล้ว โอเค
Triple kill.
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
Quad kill.
เอา mega kill ไหมไม่ได้หรอกนะคอด้วย เฮ้ยถ้ามันสู้อย่างเงี้ยอัดได้นะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย รวมตัว โจมตี
ระวังโดนปาดแล้วนะ ชิบหายแล้วแวนผม
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่มี damage ว่ะ <laughs> ดูดอย่างงาม
Your team has destroyed a tower.
ดูดอย่างสวย ถือว่าคิดซะว่าดูดช่วยเพื่อนแล้วกัน
An ally has been defeated.
เฮ้ย
You have been defeated.
สวย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated. Dominating. An enemy has been defeated.
ออกทอยแล้วว่ะคิกซี่ชอบเปิด ulti ไง เฮ้ยพลาดนะคอสพลาด
Team has destroyed a tower. Legendary!
นะครับ skill ไม่ผ่านคือ ไม่มีใครทำเลนไปเลยว่ะผมก็ทำไม่ได้หรอกเลนอะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เมดอะนะไปทำ
ตีป้อมศัตรูเลย
เมาดาร์กเมาดาร์ก
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ตัด buff ด้วย มา
โจมตี
<laughs> ถึงเอามาทำไมวะ
Ally has been defeated.
เอา buff ก่อนตัด buff ตัดฟ้าก่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ่ะจ้ะ โถแต่ที่จะตัดฟ้านาคอสก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill.
ไม่ตัดฟ้าก่อนไม่ตัด
Triple kill.
Dark Slayer ดีมาก โจมตีป้อมศัตรูเลย
บนนะมาลอดบนบนมาลอดบนบน
ระวังพุ่มระวังพุ่มไม้
An
มา
ด้วย
ally has been
ลอดบน
รวมตัวเรียกโจมตี
defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูเลย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
ไม่วิ่งมาอย่างนี้หรอก
An enemy has been defeated.
อยู่ดีกิ้งมาเฉยเลย เห็นไม่ได้แก๊กอยู่เนี่ย
You have defeated an enemy.
ล้างไม่มีนะ
Legendary!
โจมตี
Double kill!
3 วิ3 วิ
โจมตี
โหดูด โอเคจบเลยก็ได้ไปเถอะจบแล้วครับโอเค มาได้คลิปแล้วหลังจากแพ้ไป2คลิปเลย ครับเดี๋ยวไปเปิดท้ายเกมให้ดูครับ เปิดเกมที่ผมแพ้ เล่น Grakk ไป3เกมได้มาดาวเดียวเลย แต่ดีดาวนี้เพื่อนเล่นดีนะ ผมไม่ค่อยมีบทเลย แต่ตาแรกกับตาสองครับผมมีบทมากบทเยอะมาก โหตายิ่งตา ที่สองนะ combo กับไอ้ นี่ยังโหดเลย
Sharp
combo กับ
finish the job.
นาตยา แต่ไบโอผมไม่ได้ Legendary เหรอ จัดเว้ย เหรียญทอง carry ครับไว้เหรียญทอง support ครับโหดอยู่ ดึง2ตาย2 assist 15ช่วยเหลือเยอะสุดรับ damage เยอะสุด item ประมาณนี้ครับ ปึ๊บออกไอ Aegis เสร็จก็จะออกเกาะอะไรนะ เกาะสะท้อนเกาะสะท้อนแล้วก็สร้อยเขียว ประมาณนี้ รับ damage ไป 68% ครับ ไม่ใช่ <laughs> รับ damage ไปนี่ 28% ดูผิด รับ damage ไม่ต้องไปดูหรอกเราเป็น roam item เกมขาดมากนะ นี่ โอเคเดี๋ยวไปเปิดนี้ให้ดู นี่เกมแรกครับฆ่า5ตาย5ช่วย15เกมแรกโดนไอ้นี่จับรัวๆเลยอเลเตอร์เนี่ยเล่นดีมากเลยอเลเตอร์ มีคลิปด้วยนะถ้าอยากดูคลิปขอผมดูได้ครับ เกมแรกอะมัน เขายอดมาฟาร์มมามันพลาดนี่ละ นี่เกม2เกม2ไวโอไม่เฟียวมัน combo ไม่ได้ชอบแยกไปตายไวโอ offlane ผมก็ไม่ออกไอ้นี่เลยนะไอ้อะไรวะ ตัดเลือดอะ offlane ไม่ออกตัดเลือดครับเจออเลนแต่ไม่ออกตัดเลือด เจออเลนเจอไอ้นี่ไม่ออกตัดเลือดไอ้ตัวเนี้ย เฟเลสโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ